สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาขัดโคมไฟนะครับให้ใสสว่างนะครับสังเกตไหมครับว่าตอนนี้มันหมองเลยนะครับทำการเตรียมพื้นผิวนะครับเพื่อไม่ให้ ทุกตัวสีนะครับเป็นรอยนะครับเราจะขัดโดยการเอากระดาษทรายมาลงนะครับและอุปกรณ์ก็มีดังนี้ครับ เริ่มจากการขัดกระดาษทรายเราไล่เบอร์เอานะครับนะใครจะไล่เบอร์เบอร์ไหนก็ได้นะครับตัวส่วนตัวผมนะครับนะเท่าที่ดูแล้วเบอร์แปดร้อยนะครับเบอร์พันเบอร์พันห้าเบอร์สองพันถ้าใครมีละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับมันก็จะทำให้ ตัวไฟเนี่ยมีความ รอยขนแมวน้อยลงนะครับนะผมต้องการขัดไม่ให้คราบเหลืองเนี้ยเนี่ยคราบเหลืองไหลออกมาหมดแล้วเห็นไหมครับนี่คือเบอร์แรกนะครับนะเบอร์แปดร้อยนะครับทำการขัดนะครับให้ตัวคราบเหลืองเนี่ยออกมาให้หมด นะครับนะแล้วก็ค่อยมาลบรอยโดยการใช้เบอร์พันเบอร์พันห้าเบอร์สองพันอีกทีหนึ่งนะครับสังเกตนะครับนะทุกซอกทุกมุมเราก็ต้องทำการขัดออกมานะครับขัดเนี่ยมันจะทำให้ เอ่อเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขัดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มาถึงขั้นตอนการขัด ทำให้เกิดเงานะครับเราใช้น้ำยาขัดเงาเอาอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้ผมทำการขัดกับรถตัวเองนะครับโดยการขัดโดยที่ ขัดเงาเลยไม่ขัดเอ่อไม่ขัดกระดาษทรายนะครับลองสังเกตดูครับว่า สองข้างนี้ข้างไหนขัดแล้ว ขับขี่ปลอดภัยขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ